เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ได้รับฟังมาอีกทีค่ะ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณนบ คุณนบได้เล่าเรื่องเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องเล่าสืบทอดต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นในครอบครัวของเขาให้ฟัง เรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นเพราะเครื่องรางชิ้นหนึ่งที่อยู่ในการดูแลของครอบครัวของคุณนบ คุณนบไม่เคยเชื่อเลย จนกระทั่งต้องเสียลูกชายคนโตไป เรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อคุณตา หรือคุณพ่อของคุณนบเล่าเรื่องเครื่องรางอาถรรพ์ชิ้นหนึ่งที่อยู่ในการดูแลของครอบครัวของคุณนบมาหลายร้อยชั่วอายุคนให้ฟัง เครื่องรางชิ้นนี้เป็นเครื่องรางขนาดเล็ก มันคือลูกสะกดขนาดประมาณสองข้อมือ ลูกสะกดลูกนี้เป็นสีดำสนิทที่ถูกพันด้วยสายสิญจน์สีขาว ตามตำนานเล่าว่า ครอบครัวของคุณนบนั้นเป็นผู้มีวิชาคุณไสยเล่นคาถาอาคมมาตั้งแต่โบราณกาล และได้รับการสืบทอดให้ดูแลลูกสะกดที่สะกดลูกนี้ ภายในจะมีดวงวิญญาณ รวมไปถึงสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ ที่ถูกสะกดไม่ให้หลุดเล็ดลอดไปไหน เพราะอาจจะสร้างหายนะให้ครอบครัวหรือผู้เกี่ยวข้องได้ จากรุ่นสู่รุ่นมีสิ่งหนึ่งที่ต้องทำเหมือนกัน นั่นก็คือการทำพิธีเป็นผู้ดูแลลูกสะกดลูกนี้ โดยผู้ที่จะขึ้นดูแลนั้นต้องเป็นลูกคนชายคนโตของบ้าน หลานชายคนโตของรุ่นนั้นๆ โดยในพิธีกรรมหลักของการดูแลลูกสะกดลูกนี้ นั่นก็คือจะต้องครองพรหมจรรย์ ถือศีลแปดอย่างเคร่งครัด และทำพิธีบางอย่างที่เป็นพิธีเฉพาะคนในตระกูลเท่านั้น ในทุกๆแรมสิบห้าค่ำเสมอ การดำรงชีวิตของครอบครัวของคุณนบเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนมาถึงรุ่นของคุณนบ เมื่อพี่ชายของคุณนบได้ทำการสืบทอดดูแลต่อ และครอบครัวของคุณนบก็มีครอบครัว และมีลูกชายฝาแฝดเกิดขึ้นในบ้าน คือน้องนุกับน้องนะ เมื่อพี่นนท์พี่ชายของคุณนบเสียชีวิตลง ด้วยวัยห้าสิบกว่าๆกับโรคหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน แน่นอนว่ามรดกของตระกูลก็ต้องเป็นผู้สืบทอดต่อทันที แต่ในตอนนั้น น้องนุ ลูกชายคนโต เพิ่งอายุได้เพียง สิบเก้า ปีเท่านั้น ซึ่งวัย สิบเก้า เป็นวัยที่ค่อนข้างจะหัวเลี้ยวหัวต่อ และต่อต้านอยู่พอสมควร เพราะน้องนุ ลูกชายคนโต นิสัยค่อนข้างแข็งๆ ดูก้าวร้าว และไม่เชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น ผิดกับน้องนะ แฝดคนน้อง ที่เชื่ออย่างหมดใจ และนิสัยคนละขั้วกับพี่ชาย น้องนุพูดกับครอบครัว ชนิดที่ว่าหัวเด็ดตีนขาดยังไง ก็จะไม่สืบทอดการดูแลเครื่องรางดังกล่าวต่อ และมองว่ามันเป็นความงมงาย เพราะตั้งแต่เกิดมา น้องนุไม่เคยเจอเรื่องแปลกๆ ที่เกี่ยวข้องกับเครื่องรางนี้เลยสักครั้ง นั่นยิ่งทำให้น้องนุเชื่ออย่างหมดใจเลยว่าที่ครอบครัวดูแลสืบกันนั้นเพ้อเจ้อ คุณนพพยายามพูดเกลี้ยกล่อมให้ลูกคนโตรับสืบทอดต่อ แต่ก็ต้องทะเลาะกันทุกครั้ง แล้วตอนนี้ลูกสะกดก็ขาดผู้ดูแลมาประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้ว แต่ทว่าเมื่อยิ่งขาดคนดูแล เรื่องแปลกประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้นกับทางครอบครัวของคุณนพ โดยทางคุณพ่อของคุณนพ รวมไปถึงคุณนพเองและภรรยา ต่างพากันป่วยอย่างไม่ทราบสาเหตุ เริ่มฝันร้าย เห็นดวงวิญญาณผู้ชายผิวสีดำ ร่างใหญ่ หน้าตาดุดัน จ้องอาละวาด และทำร้ายทุกคนที่ฝันถึงเสมอ สลับกับการฝันเห็นพี่นนท์ พี่ชายที่เสียไปแล้ว เขาจะเข้ามาช่วยเหลือ และพูดย้ำกับทุกคนในฝัน เป็นประโยคเดียวกัน และเดิมๆทุกครั้งว่า รีบให้ไอ้นุมารับเป็นผู้ดูแลลูกสะกดให้ไวที่สุด เพราะกูเองก็จะช่วยไม่ไหวแล้วเหมือนกัน และนอกจากที่ครอบครัวจะพากันฝันในเรื่องเดียวกัน ก็ยังพบเจอกับปัญหาชีวิต และอุบัติเหตุเข้ามาอย่างมากมาย เรียกว่าซวยสุดๆ งานมีปัญหา เงินก็ติดขัด อุบัติเหตุแบบคาดไม่ถึง เลือดตกยางออกบ่อยมากขึ้น คุณนพรู้สึกว่าหากมันมากไปกว่านี้ กลัวว่าที่สุดจะต้องมีคนตาย หรืออาจจะมีอะไรมากไปกว่านั้น ก็เป็นไปได้ จึงขอร้องลูกชายคนโตอีกครั้ง แต่ก็ยังได้คำตอบเดิมๆ ก็คือเขาไม่ต้องการสืบทอด เพราะเขาต้องการมีครอบครัว วันนั้น เรียกว่าคุณนบทะเลาะกับลูกชายคนโตเสียงดังสนั่น น้องนะ ลูกชายคนเล็กที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เงียบผิดปกติ แถมมีสีหน้าไม่สู้ดีมาตลอด จนเมื่อสงครามสองพ่อลูกจบลง น้องนะก็มาคุยกับคุณนบด้วยสีหน้าเคร่งเครียด และบอกว่าตัวเองเห็นพี่นุไม่มีหัวมาสักพักแล้ว และมักจะมีเงาดำของผู้ชายตัวใหญ่ หัวเราะชอบอกชอบใจ ยืนข้างพี่ชายเสมอ ยิ่งคนในครอบครัวผิดใจกันมากเท่าไร ดวงวิญญาณดวงนั้นก็ยิ่งดูสนุกมากยิ่งขึ้น จนเมื่อครู่น้องนะเห็นวิญญาณของลุงนนท์มาบอกเขาว่า เขาไม่สามารถช่วยต่อไหวแล้ว และไม่สามารถยื้อเวลาให้น้องนุได้อีกแล้ว ถ้าไม่รับการสืบทอด น้องนุต้องตาย แน่นอนว่าคุณนบต้องไปทะเลาะกับลูกชายคนโตอีกรอบ แต่ก็ไม่เป็นผลอยู่ดี คราวนี้ไม่มีทีท่าจะจบลงง่ายๆ เพราะครั้งนี้น้องนุดูโมโหร้าย และอาละวาดเหมือนคนขาดสติ และในช่วงที่กำลังชุลมุนอยู่นั่นเอง อยู่ๆ ชั้นวางของที่ติดผนัง ก็ถล่มคว่ำลงมาใส่น้องนุเต็มๆ และนั่นก็ทำให้ทั้งครอบครัวตกอยู่ในอาการช็อก เพราะร่างของน้องนุนอนแน่นิ่งไป พร้อมกับเลือดที่ค่อยๆไหลนองพื้น ทางครอบครัวพยายามช่วยยื้อชีวิตของน้องนุ แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถล้างจากความตายได้ ในช่วงที่จัดงานศพของน้องนุ น้องนะ ลูกคนรองเลยมาคุยกับคนนบ และพูดว่าจะเป็นคนรับมรดกนี้ต่อเอง และจะรับให้ไวที่สุดด้วย ทางครอบครัวจึงจัดพิธีบายศรีตามจำนวน ก่อนที่จะให้น้องนะขึ้นพานไหว้บรรพบุรุษ และถือครองตัวเป็นโสดตลอดมา ในทุกๆขึ้นสิบห้าค่ำ น้องนะจะต้องไปเข้าที่ห้องพระ เพื่อจะสวดมนต์และทำพิธีกรรมบางอย่างกับลูกสะกดลูกนี้ทั้งคืน เลี้ยงด้วยเลือด แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่น่าแปลกก็คือ ตั้งแต่น้องนะรับสืบทอดลูกสะกดนี้ เรื่องวุ่นวายทั้งหมดในครอบครัวก็ไม่เกิดขึ้นอีกเลย จบจนทุกวันนี้ น้องนะก็ยังไม่รู้เลยว่าอะไรกันแน่คือสิ่งที่พรากพี่นุไป แต่สิ่งที่น้องนะทำอยู่นั้น มันคือสิ่งดีหรือไม่ดีกันแน่ เพราะน้องรู้แค่อย่างเดียวคือ มันหยุดหายนะในบ้านได้ก็เท่านั้น เรื่องราวทั้งหมดก็จบเพียงเท่านี้ ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ